สวัสดีค่ะ ก่อนหน้านี้นิดาได้ทำคลิปเกี่ยวกับร้านอาหารที่ชื่อว่านรก หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมร้านอาหารถึงชื่อว่านรก เดี๋ยววันนี้เราจะไปแกะรอยกันดูนะคะว่าที่มาที่ไปของชื่อร้านมาจากไหน ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นิดาก็มาถึงร้านอาหารนรกแล้วนะคะ ร้านอาหารแห่งนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอเก่าสดานนะคะ ตรงนี้เป็นจุดพักชมวิวนะคะ ได้ยินเสียงน้ำไหลกันไหมคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูกันนะคะ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do.
อันนี้ไม่ใช่ฝนนะคะ น้ำตกจากภูเขา จุดนี้เป็นลักษณะเหมือนบ่อน้ำเล็กกับบ่อน้ำใหญ่ เชื่อมต่อเข้าหากันนะคะ ตรงนี้น้ำตกค่อนข้างแรงนะคะ เดี๋ยวเราจะไต่บันไดขึ้นไปนะคะ บันไดอยู่ตรงนั้นค่ะ
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun?
ตอนนี้กลับขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ พอมายืนตรงจุดนี้ก็จะเห็นวิวด้านล่างที่เรา เดินผ่านมานะคะ ขอบคุณทุกคนจากหัวใจนะคะที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Tusen hjertelig takk til alle sammen som så på min videoklipp fra Helvete. Vi ses neste videoklipp. Ha det bra!